สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับครูพันธุ์ ตุลากัน ครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นค่ะ ค่ะ ในชั่วโมงนี้คุณครูจะสอนในเรื่องของการเขียนสะกดคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราค่ะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่คุณครูพันธุ์สร้างและพัฒนาขึ้นมาสำหรับนำไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ให้อ่านออกเขียนได้ค่ะเชิญรับชมได้เลยค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ตบมือนะ มือตบไหล่ตบมือตบมือตบไหล่อ้าว แล้วสลับกันไป ชักแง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 กชัก ใครที่อ้าปากร้องเพลง สมองจะดี จะบันทึกไปที่ความจำสมองแล้วก็ใครออกกำลังกายเหมือนที่ครูพาทำเนี่ย เราก็จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงด้วย เข้าใจไหมคะ หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง นี่แบบนี้เราก็ได้กำลังแล้วเนี่ยหัวใจเราแข็งแรงแล้วเรายกขึ้นแบบนี้ ถ้าใครยกเบาๆแบบนี้ก็ไม่แข็งแรงอ่อนแอหากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง อ้าปากดังๆเลยแล้วก็หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง เห็นไหมครูก็แข็งแรง หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง อย่าออมเสียงไว้เดี๋ยวเรียนไม่เก่ง สำหรับชั่วโมงนี้นะคะเราจะเขียนสะกดคำตามคำบอกหลังจากชั่วโมงที่แล้วเราอ่านสะกดคำใช่ไหมลูก รู้สึกว่าสองคนข้างหลังจะเล่นกันนะคะ ติดลบคนละ2คะแนนแล้วนะคะลูก เนี่ยติดลบคนละ2คะแนนแล้วค่ะเพราะว่าสร้อยสดจะไปกวนเขา ไปแกล้งเพื่อน สร้อยสดลุกขึ้นค่ะลุกขึ้นมานั่งนี่ลุกขึ้นมาเลยค่ะ ลุกขึ้นมาเลยค่ะ มานี่ค่ะมานั่งหน้าค่ะเอาหนูไปนั่งตรงนั้นแทนไปค่ะ มานั่งตรงนี้เลยค่ะโทษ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  ลองดูว่ามานั่งข้างหน้าจะคุยจะเล่นไหม ว่าเรากำลังสบายยังส่งเสียงดัง ว่าเรากำลังสบายยังส่งเสียงดัง ว่าเรากำลังสบายยังร้องเสียงกบ เดี๋ยว เดี๋ยวกูจะไปจับกบไปปิ้งกิน หากว่าเรากำลังสบายยังร้องเสียงไก่ พร้อมยัง คำที่หนึ่งเขียนคำว่าเกษตรก กสเอกเสกเสทรเกษตรกรอากะ กามกรรมเกษตรกรรม เขียนมาค่ะ รอเรือรอเรือสองตัวอย่ากลัวเรียกว่ารอหันพยัญชนะรอเรือคู่กันออกเสียงรันเร็วพันทันใด เอาบรรทัดบรรเลงรื่นเรงรอหันหันษา บรรลุพรรษาบรรพชาเลื่อมสรรพาบรรดาบรรจง
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ถูกไหมจ๊ะ
ถูกค่ะ
เก่งมากค่ะโอ้ชื่นใจจริง
เสร็จแล้วค่ะ ชื่น
ได้คนละแผ่นเหรอ ไหนคนไหน ได้คนละแผ่นเหรอลูก เอามานี่มา
เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวให้เพื่อนใครยังไม่ได้ เดี๋ยวให้เพื่อนเขียนช่วยให้เพื่อนเขียนช่วยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเขียนช่วยสองคนนี้เขียนเร็วเขียนช่วยเพื่อนนะลูกนะคุณเก่งคุณเก่งคุณเก่งนะวิจารณ์ให้เพื่อนเขียนช่วย วิภาดาต่อไปก็เดี๋ยวเปลี่ยนกันนะคะเปลี่ยนกันอันนี้เขียนเสร็จหรือยัง สวยๆนะลูกใครเสร็จแล้วยกมือค่ะ กติกาคือไม่ลอกเพื่อนเขียนด้วยตนเองเราจะเก่งเข้าใจไหมลูก สะกดคำว่าเกษตรกรรมพร้อมกันกส อ่ะอันนี้ เอานี่เลย พี่เขียนทันนะ พี่เขียนทันเขียนไปก่อนเดี๋ยวครั้งต่อไปค่อยเอานะ โอเคเลยค่ะเอาเขียนเราเลยค่ะเขียนชื่อเราเลยคุณเก่ง ต่อไปค่ะ มะลอยเอมะเละมะเละดอมะเละพออาพะพะนอพันทอทงสระอุการัน สะกดเมล็ดพันธุ์มะลอเอมะเละ พออาพะพะนอพันทอทงสระอุการันเมล็ดพันธุ์ เอกับอาเออาคือสระเอชาชาชาเอกับอาเออาคือสระเอ พวกเรามา มาช่วยกัน ร่วมสร้างสรรค์โรงเรียนให้น่าอยู่เก็บขยะใบไม้ให้น่าดู กวาดเช็ดถูห้องเรียนเป็นเด็กดี ลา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 คำที่ผสมสระเอะถ้ามีตัวสะกดฟังคุณครูค่ะคำที่ผสมสระเอะถ้ามีตัวสะกดเราจะเปลี่ยนอาเป็น ไม้อะไรคะ เปลี่ยนอาเป็นไม้ไต่หู เมล็ดพันธุ์คนที่กลับไปบ้านไม่ค่อยอ่านหนังสือก็จะเขียนหนังสือไม่ถูก คนที่ชอบไปเล่นเกมเล่นโทรศัพท์ก็จะเขียนไม่ถูกแล้วคนที่อ่านแจกลูกเบาๆก็จะเขียนไม่ถูกเพราะฉะนั้นการอ่านจะมีความสัมพันธ์กับการเขียน ถ้าอ่านมากก็จะเก่งมากอ่านน้อยก็เก่งน้อยอ่านมากก็อ่านออกอ่านไม่ขี้เกียจอ่านก็อ่านมากก็อ่านเก่งขี้เกียจอ่านก็อ่านไม่ออกใช่ไหม ใครเสร็จแล้วยกมือค่ะ คุณภาพ เร็วค่ะคุณภาพ คุณภาพ สะกดคุณภาพพออุคุคุนอคุณพออาพาพาพอภาพ
คุณภาพ
พอเลยค่ะพอเลยค่ะพออุคุคุนอคุณพออาพาพาพอภาพ พออาพาพาพอภาพคุณภาพ
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วครับ
คุณภาพ พออะไรนักเรียนพออะไร
เสร็จแล้วค่ะ
พออะไรพอพานใช่ไหมภาพพอพาเอ้ยพอภาพพออะไร พอสำเภา ตัวอะไรสะกด
พอผ่าน
พอพานพอพานอยู่ในมาตราแม่อะไรแม่กบค่ะแม่กบ
แล้วครับ
เอาเก็บไว้ข้างบนนี้แหละ ไม่เปลี่ยนกัน คำต่อไปค่ะผลผลิต
ผลผลิต
พอโอโปโปลอผล
เอา ผล
พลออีผลิตผลิตต่อผลิต เอาเขียนเลยค่ะผลผลิต
เสร็จแล้ว
ขอโอโปโปลอผลลอลิงอยู่ในมาตราแม่ แม่ลอลิงอยู่ในมาตราแม่กลตัวสะกดในมาตราแม่กลอย่าสับสนหกตัวจำไว้นอนเนนลิงเรือใบไปนอนงูไซยิ้มให้เจ้าเสือนอจุฬาใช่ไหมถูกเสร็จยังก็ เก่งมากผลผลิตถ้าใครตั้งใจอ่านก็จะเขียนถูก ใครเสร็จแล้วผลผลิตยกมือ คำต่อไปเจริญ เจริญสะกดอย่างไร เจริญนอเจริญ เพราะว่ายอหญิงอ่านออกเสียงเป็นนอหนู เจริญเจริญ จะรอเออเจริญเจริญนอเจริญ
เสร็จแล้วค่ะ
ผลผลิต ผลผลิต ผลผลิต
เสร็จแล้ว
พลอ ขอพึ่งลอลิงยัง พลออีผลิต นักเรียนคำว่าผลิตอ่ะขอพึ่งนำลอลิงนะ พลอ พลออีผลิตผลิตต่อผลิตต่อเต่าสะกดต่อเต่าสะกดอยู่ในมาตราแม่อะไร ต่อเต่าสะกดอยู่ในมาตราแม่ เก่งมาก คำต่อไปค่ะ น้ำยาชีวภาพ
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 ปิ้ง น้ำยาชีวภาพ ปิ้ง กดไม่ไปเลย น้ำยาชีวภาพ นอนนำนำไม่ถูกน้ำยออายาชีวภาพ ภาพสะกดยังไงภาพพออาภาภาพอภาพพออะไร ทอทง วเข้าพอตะเภาหัวออกกระตุกหัวเข้าพอตะเภาหัวออก น้ำยาชีวภาพ ใครเสร็จแล้วขันไก่หนึ่งครั้ง ใครเสร็จแล้วขันไก่เลยนะ เก่งมากค่ะ โอเค เอาขันดังๆสิแม่จะได้ยินด้วย สุดยอดเลย เอาคำต่อไปคำต่อไป แทนทะเลน
โอ้ยเอ็น
ปุ๋ยอินทรีย์ได้ยัง ปุ๋ยอินทรีย์ พออุปูปูยอปุยปุยไม่จัตวาปุ๋ยออีอีกีนออินซออีซี ปุ๋ยอินทรีย์ คำว่าซีควบกล้ำแท้หรือไม่แท้ ไม่แท้อ่านออกเสียงตัวอะไร ซอโซ่อ่านออกเสียงเป็นซอโซ่ ปุ๋ยอินทรีย์ มีตัวกรันไหมนะ การันไม่ทัน เก่งจังว่าเสียงอักษรเรียบร้อยมาเป็นคำกลอนจัดการสอนสนุกสนานเราใจจัดการสอนสนุกสนานเราใจหน้าที่มา โอ้ไก่เริ่มขันแล้วแสดงว่าเริ่มเสร็จแล้ว ใครเสร็จแล้วขันเลยนะ เก่งมากลูกเก่งมากลูกแม่ชื่นใจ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 ช่างแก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 ช่าง อ้าวสองตัวนี้เสร็จละ ไก่ต้มกะโนกโยไก่ต้มกะโนกโยตัวเมียไก่ดกแล้วก็โตกกระตากออกไข่แล้วสบายใจมาก โอ้ขันเต็มห้องเลย ไหนขันพร้อมกันสิ โอ้ไก่สาร ตอนนี้ไก่มา30ตัวก็เลยขันดังเนาะโอเคค่ะ คำต่อไปสารเคมี สารเคมี สารเคมีสะกดยังไงคะสออาสาสารอสารกอเอกีงออีมี รอเรืออยู่ในมาตราที่อะไร คนอ่านออกเสียงเหมือนตัวอะไรสะกด โอเคค่ะสารเคมี ต่อไปเขียนคำว่าอาชีพ อาชีพ สะกดอาชีพ ชีชีพอชีพ สะกดอาชีพฟังดังๆ นักเรียนน่ากลัวนะนักเรียนรถวิ่งเร็ว ดัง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  โอเคค่ะ ต่อไปเขียนคำว่าวัชพืชค่ะ วัชพืช วออาวะวะชอวัด วอเออพือพือชอพืช ชื่นใจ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 โอเคค่ะ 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 พอหยุดขันก่อนลูกเอาครูเรียกมาถ่ายหน่อยค่ะ มาถ่าย อันนี้จะเป็นผลงานของนักเรียนนะคะที่เขียนสะกดคำตามคำบอกคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราที่ใช้นวัตกรรมครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะชุดกิจกรรมการเรียนรู้การอ่านและเขียนคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็นำเทคนิคการสอนของคุณครูคำพันธุ์ ตุลากันไปนำไปปรับประยุกต์ใช้ในการพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ค่ะขอบคุณมากค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ